เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะพาณิชย์ขึ้นทะเบียนสินค้า จี ไอ มะม่วงเบาสงขลาทั้งซอสดองแช่อิ่มนายสินิตไกรเลิศรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าขณะนี้กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ประกาศขึ้นทะเบียนมะม่วงเบาสงขลาทั้งผลสดและแปรรูปให้เป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ แล้วเนื่องจากเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคมาอย่างยาวนานทั้งในแง่ของคุณภาพและรสชาติซึ่งจะส่งผลดีต่อการคุ้มครองสินค้าท้องถิ่นชุมชนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละท้องถิ่นตลอดจนสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าอีกทั้งช่วยส่งเสริมการจัดทำระบบควบคุมคุณภาพสินค้าเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภคและขยายช่องทางการตลาดอย่างต่อเนื่องอัตลักษณ์สำคัญของมะม่วงเบาสงขลาคือมีรสชาติโดดเด่นรสชาติเปรี้ยวเนื้อสีขาวแน่นและกรอบซึ่งเกิดจากการปลูกในสภาพดินร่วนปนทรายที่มีการทับถมของซากเปลือกหอยส่งผลให้มะม่วงเบาสงขลามีรสชาติดีกว่าพื้นที่อื่นๆโดยพื้นที่ปลูกมะม่วงเบาสงขลาที่ได้รับการขึ้นทะเบียน จี ไอ จะครอบคลุมปลูกสี่อำเภอของจังหวัดคืออำเภอสิงหานครอำเภอสทิงพระอำเภอกระแสสินและอำเภอระโนดนายสินิตกล่าวว่านอกจากการขึ้นทะเบียนมะม่วงเบาผลสดแล้วกรมทรัพย์สินทางปัญญายังได้ขึ้นทะเบียนไปถึงมะม่วงเบาแช่อิ่มและมะม่วงเบาดองเกลือซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมของคนในจังหวัดและนักท่องเที่ยวที่มักซื้อไปเป็นของฝากลือชื่อจากจังหวัดซึ่งมีศักยภาพสามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรในชุมชนกว่าห้าสิบแปดล้านบาทต่อปีอีกด้วยณปภัส มณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน